ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ ผมอัดคลิปนี้ครับในวันที่ 13 กรกฎาคม 2016 นะครับ เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่าหลายคนที่นอนดึกเหมือนกันนะครับ น่าจะได้เห็นข่าวแล้วล่ะว่าทาง Overwatch ครับได้มีการปล่อย trailer ออกมาถึง 2 ตัวนะครับสำหรับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเฉลยแล้วล่ะว่าตัวละครใหม่ที่เป็น sniper สาย support นี้คือ Ana Amari นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะได้ตัวละครใหม่เป็นหญิงที่อายุเยอะแล้วนะครับ จากภาพค่อนข้างเห็นชัดเลยนะครับ จากริ้วรอยบนใบหน้า ซึ่งเจ้า trailer 2ตัวนี้เนี่ยให้ข้อมูลเยอะมากทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในส่วนของ gameplay เนี่ยเห็นชัดทีเดียวว่าอะไรเป็นยังไง ถึงแม้ว่าจะยังเห็นไม่ครบก็ตาม ทีนี้ครับเราจะมาดูในส่วนของเรื่องที่เรารู้แล้วจาก trailer 2ตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องที่ไม่รู้เนี่ยผมจะเอาไว้ช่วงท้ายคลิป สำหรับตัวของ trailer เนื้อเรื่องนะครับขอสรุปแบบสั้นๆนะครับก็คือ Ana Amari นั้นมีลูกนะครับก็คือฟารานั่นเองนะครับแล้วก็ เหมือนกับว่าฮีโร่ทุกคนของ Overwatch เนี่ยที่อยู่ในช่วงเวลานั้นก็จะ รู้อยู่แล้วว่าฟาราเป็นลูกของอานานะครับแล้วก็คลุกคลีกันเป็นอย่างดีครับเพราะว่าอามาริได้บอกว่า ฟาราเนี่ยได้เติบโตท่ามกลางหมู่ฮีโร่แล้วสักวันหนึ่งก็คงจะอยากเป็นเช่นกัน ซึ่งตามเนื้อเรื่องของฟาราก็คือฟารานั้นอยากจะเป็นสมาชิก Overwatch เหมือนกับที่แม่ของตัวเองเป็น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ได้เป็นครับ เพราะว่า Overwatch นั้นล่มก่อนที่เธอจะได้เข้าร่วม แต่ว่าในช่วงที่ Overwatch นั้นยังคงรุ่งเรืองอยู่ครับ Ana Amari เนี่ยก็รับภารกิจนะครับออกไปทำงานครับทำภารกิจ แล้วก็กลายเป็นว่า อานาได้บอกว่าเขาสอนลูกเสมอครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องปกป้องคนที่ตัวเองรักให้ได้นะครับ แต่ในภารกิจนั้นเนี่ยภารกิจสุดท้ายของ Ana Amari นะครับ ทุกคนในหน่วยตายหมดนะครับเหลือเธอเพียงคนเดียว แล้วก็สุดท้ายครับเธอดวล sniper กับ Widowmaker นะครับแล้วพ่ายแพ้นะครับโดนยิงทะลุ scope เข้าตาด้านขวาเพราะงั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวละครของ Ana Amari นั้นตาบอดนะครับ โดยจะเห็นชัดแล้วว่าเธอปิดตาข้างขวาไว้แล้วก็ใน trailer ในส่วนของ gameplay นะครับเราจะเห็นว่าเธอใช้ตาข้างซ้ายในการเล็ง หลังจากนั้นครับโลกก็คิดว่าเธอนั้นตายไปแล้วในภารกิจนั้นนะครับแต่เธอก็คิดว่า บนโลกใบนี้ยังคงมีคนที่ต้องการการปกป้องอยู่เสมอนะครับเธอจึงเลือกที่จะสู้ต่อไปแล้วก็ไม่บอกใครว่าเธอยังมีชีวิตรอดแม้แต่ลูกสาวของเธอนั่นเอง จบสำหรับ trailer ตัวแรกครับมีข้อมูลเอาไว้แค่ประมาณนี้นะครับในส่วนที่เราไม่รู้เดี๋ยวเราจะพูดถึงทีหลังเรามาดู trailer อีกตัวหนึ่งก่อน สำหรับ trailer ตัวต่อมาครับเป็น trailer ในส่วนของ gameplay นะครับมีคนสงสัยว่าอันนี้ของจริงหรือเปล่าบอกเลยว่าของจริงนะครับเพราะว่าคนที่เอามาแชร์หรือว่า channel ที่เอามาแชร์เนี่ยเป็น channel ที่เชื่อถือได้ สิ่งที่เรามั่นใจได้นะครับนั่นก็คือ Ana Amari ครับมี skill ที่เป็น passive นะครับก็คือ skill ติดตัวไม่ต้องกดอะไรนะนั่นก็คือการที่เธอสามารถยิงกระสุนของตัวเองใส่เพื่อนร่วมทีมและสามารถเพิ่มเลือดได้ ก็หวังว่าจะยิงกันแม่นพอให้โดนพวกเดียวกันนะครับแต่ยังไงซะยิงใส่พวกเดียวกันก็ง่ายกว่ายิงใส่ศัตรูนะในความรู้สึกของผมนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับถ้าว่าใช้ sniper นี้ยิงใส่ศัตรูนะครับศัตรูจะอยู่ในสภาพโดน damage แน่นอนนะครับแต่จะไม่แรงเท่า Widowmaker ยิง sniper นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีการชาร์จเหมือนของ Widowmaker ด้วยนะครับ แต่ถ้าโดนศัตรูจะมีเรื่องของการติดพิษเข้ามาอีกนะครับดูจาก trailer แล้วจะเห็นว่าตอนที่อนามาริยิง Widowmaker ให้ดูนั้น Widowmaker ไม่ได้ตายทันทีแต่ว่า โดน damage ระดับหนึ่งก่อนแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็โดนพิษแล้วก็ถึงจะตาย ต่อมาครับในส่วนของ skill E นะครับ ใน trailer ครับเขาทำให้ดูก็คือใช้ระเบิดอันนี้นะครับเรียกระเบิดได้ไหมระเบิดแล้วกันนะครับ ขว้างไปใส่ศัตรูนะครับแล้วศัตรู ติด stun นะครับน่าจะเป็น mini stun ในช่วงระยะเวลาที่ไม่น่าจะนานนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะถ้านานมันจะ over ไปแล้วก็ ศัตรูตัวนั้นติดพิษด้วยนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็น skill หมู่ นะครับก็ น่าจะให้ผลคล้ายๆกันกับ การยิงธรรมดานั่นแหละเพียงแต่ว่าโดนเป็นหมู่นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าในขณะเดียวกันนะครับดูจากเครื่องหมายของมันนะถึงแม้ว่าจะไม่มีการทดสอบให้ดูนะครับ ถ้าเราปาระเบิดอันนี้ใส่กลุ่มเพื่อนนะครับเพื่อนก็น่าจะได้รับเลือดเพิ่มนะครับได้รับการฮิวเป็นหมู่เช่นกัน แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าใน trailer นั้นไม่ได้มีให้ดูเพราะงั้นก็เดี๋ยวรอดูในตัวเกมอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าไม่น่าจะผิดหรอก ต่อมาครับ skill left shift นะครับก็คือ shift ซ้ายนั่นเองนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเคลื่อนไหวถูกไหมถ้าเป็นในฮีโร่ตัวอื่นนะครับแต่ว่าสำหรับ อนาอามารินะครับ ยังไม่ได้มีการบอกว่าต้องเล็งเองหรือว่าจะล็อกเป้าให้นะสำหรับ skill นี้แต่ว่าผลของมันก็คือทำให้ศัตรูหลับนะครับ ผมคิดว่าอาจจะไม่ทำ damage มันก็คงคล้ายๆกับของแม็กคีอ่ะที่ปาไปแล้ว stun นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าหลับกับ stun จะต่างกันตรงไหนอาจจะยิงแล้วตื่นเลยหรือว่ายังไงอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอดูในตัวเกมเช่นกันแล้วก็ไม่น่าจะมีผลบวกเวลาที่เราใช้ใส่เพื่อนนะครับ น่าจะมีผลแค่หลับศัตรูได้เท่านั้นแหละ สุดท้ายครับ skill Ultimate ครับผมคิดว่าน่าจะเป็น skill เดี่ยวมั้งนะครับต้องรอดูในตัวเกมอีกทีหนึ่งแต่ผลของมันคือเป็นการ buff ให้เพื่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะ buff ในเรื่องของอะไรบ้างแต่ damage ได้แล้วแน่ๆหนึ่งอย่างนะครับ ผมเดานะครับอันนี้คือเดานะเดาว่าน่าจะได้ defense หรือว่าได้เลือดเพิ่มด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือได้ damage จบนะครับสำหรับ trailer ที่2อันนี้คือเฉพาะในเรื่องที่เรารู้ทีนี้เรามาดูในเรื่องที่เราไม่รู้กันบ้างดีกว่า ผมขอพูดต่อในส่วนของ gameplay เลยนะครับเรื่องของ skill ยังมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้นะครับจากภาพที่เห็นเนี่ย เรารู้แล้วล่ะว่าอนามาริถ้าเราใช้ sniper ยิงใส่ศัตรูศัตรูติดพิษ ถ้าเรายิงใส่เพื่อนเพื่อนจะ heal นะครับทีนี้เราลองนึกถึง Widowmaker Widowmaker ครับเวลาที่เขากดคลิกขวา ค้างไว้และยิงทำ damage เป็น sniper ถูกไหม ถ้าคลิกซ้ายจะเป็นAssault Rifle นะครับ แต่ใน trailer gameplay ของอนามาริไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าถ้ากดคลิกซ้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ครับก็คือใน trailer เนี่ยเราจะเห็นว่าตอนเริ่ม trailer เลยนะครับอนามาริเนี่ยอยู่ที่ Temple of Anubis นะครับอยู่ตรงประตูซุ้มด้านหน้าเลย ซึ่งมันขึ้นไปยากมากๆนะผมยังสงสัยอยู่ว่าอนามาริจะมี skill passive ที่สามารถเคลื่อนที่ได้หรือเปล่า เช่นสามารถปีนได้เลยได้สักนิดหน่อยนะครับ ให้มันสามารถไปอยู่ในจุดที่ sniper ควรจะอยู่ได้ เพราะว่าถ้าเป็น sniper เราต้องยืนอยู่กับพื้นตลอด ผมคิดว่านั่นค่อนข้างยากทีเดียวที่จะเล่นในการไม่ว่าจะ damage หรือจะ heal เพื่อนนะผมว่ามันก็ยากทั้งสองทางนะ และสุดท้ายนะครับสิ่งที่ไม่ได้สำคัญแต่ผมอยากรู้นะครับ ก็คือสุดท้ายแล้วตัวละครนี้มาในชื่อของอาณานะครับไม่มีชื่อของ Sombra ตัวละครไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าอาณานั้นไม่ได้ซ่อนตัวเท่าไหร่เลยนะในความรู้สึกของผมนะครับ คือเธอไม่ใส่หน้ากากเธอไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็ไม่รู้สิ ถ้ามันมี skin ออกมาแล้วใส่หน้ากากมันก็คงแปลกๆ เพราะว่ามันเฉลยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้วยชื่อของมันเองนะครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอาหน้ากากหรือว่ามี skin ของ Sombra แยกออกมาอีกทีหนึ่งแล้วชื่อ Sombra ตกลงมันมาจากไหนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เวลาที่เขาเฉลยว่าเป็นอนามารินะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ตามดูข้อมูลครับจะรู้ว่ามันจะมีแฟ้มใช่ไหมกระจายอยู่เต็มไปหมดนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ด่านครับ อันหนึงคือโดราโดนะครับที่อยู่ใน trailer ของ Heroes นะครับของ Soldier 76 นะครับที่หลายคนอาจจะเดากันเอาไว้ว่าจะเป็นอเลจันดาหรือเปล่านะครับ ในขณะที่มันจะมีแฟ้มอยู่อันหนึ่งนะครับที่เป็นรูปหน้าเลยเป็นหน้ากากด้วยนะครับ มีหน้ากากด้วยของ Sombra ครับ แล้วก็อยู่ที่ Temple of Anubis อยู่บนโต๊ะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยมีข้อมูลบางส่วนที่ชี้ว่าจะเป็นอนาอามาริเช่นกัน ส่วนเรื่องที่ทำไมถึงไม่ได้ใส่หน้ากากก็ต้องรอดูอีกทีนึง อันนี้ผมสงสัยมากว่า คือผมไม่แปลกใจถ้าเขาจะเป็นอนาอามารินะครับ ถึงแม้ว่าผมจะอยากให้เป็นอเลจันดามากกว่าก็ตาม อันนี้คือแบบตรงๆนะ บอกกันตรงๆนะครับ แต่ว่าที่ผมไม่เข้าใจก็คือทำไมถึงไม่ใส่หน้ากากตั้งแต่ต้นนะครับ อ่ะ พักตรงนี้ไว้ก่อน แล้วเราไปดูในส่วนของ trailer เนื้อเรื่องที่ผมยังสงสัยอยู่ เรื่องที่หนึ่งเลยครับ ก็คือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับของ trailer ที่อนาอามาริยืนกับลูกสาว ซึ่งก็คือฟาราในตอนเด็กนะครับ แล้วก็มีฮีโร่คนอื่นๆครับอยู่รอบๆ ทีนี้เนี่ยในตัวละครหลักเริ่มต้นเลยของทีม Overwatch กลุ่มแรกเลยนะครับ จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเหลียวนะครับ ซึ่งเราไม่มีข้อมูลของเขาเลยครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งในภาพนี้ผมพบว่ามีอยู่ 2 คน ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นใคร นั่นก็คือคนซ้ายสุดและคนขวาสุด ตามที่ผมเข้าใจผมคิดว่าเหลียวน่าจะเป็นผู้ชาย เพราะงั้นเขาน่าจะเป็นคนซ้ายสุดนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่า ใน trailer นี้มีการบอกถึงอีกหนึ่งตัวละครที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย นั่นคือคนขวาสุดนั่นเอง ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนะครับ ว่าจะมีข้อมูลของเธอเพิ่มเติมไหม หรือว่ามีตัวละครนี้แทรกอยู่ในส่วนไหนของเนื้อเรื่องหรือเปล่า เรื่องที่2ครับ เป็นเรื่องของไทม์ไลน์มากกว่า ผมค่อนข้างจะ ไม่รู้สิ มันถามว่าเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้ แต่ว่า มันแปลกๆนะครับ คือในภาพเนี่ย ผมไม่รู้ว่าฟาราอายุเท่าไหร่นะครับ แต่ผมรู้ว่าเมอร์ซี่เนี่ยโตกว่าฟาราแค่5ปีเท่านั้นนะครับ แต่มันดูเหมือน เขาโตกว่ากันเยอะเลยอะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ฟาราเด็กขนาดนั้น แล้วเมอร์ซี่อยู่ในกลุ่มของ Overwatch แล้ว นั่นหมายความว่าเมอร์ซี่จะต้องได้เข้ากลุ่ม Overwatch ตอนที่อายุน้อยมากๆนะครับ คือสมมุติว่า ฟาราอายุ 12 แล้วกัน สมมุตินะครับ ผมไม่รู้แล้วกัน ประมาณ 12-13 อะครับ นั่นหมายความว่าเมอร์ซี่จะต้องได้เข้า Overwatch ตั้งแต่อายุประมาณ ยังไม่ถึง 20 เลยครับ ประมาณสัก 15 16 17 นะครับ ซึ่งกลุ่ม Overwatch เนี่ย เขาบอกว่าเขาคัดคนที่เก่งที่สุดในทุกๆด้าน นั่นหมายความว่า เมอร์ซี่เนี่ยต้องอยู่ในระดับ สุดยอดโคตร genius เลยถึงจะเข้ากลุ่มนี้ได้ตั้งแต่อายุแค่นั้นนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่คาใจผมอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ได้เล่นในด่านของโดราโดนะครับ จะเห็นว่ามันมีภาพเหมือนกับเป็นภาพด้านหลังของตัวละคร Sombra นะครับ ผมขอใช้ชื่อนี้ไปก่อนละกัน เพราะว่าไม่รู้สิ ภาพของอามาริที่เราเห็นกับภาพของ Sombra มันมีความแตกต่างกันอยู่ครับ หนึ่งในเหตุผลที่หลายคนเชื่อในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับว่า Sombra จะไม่ใช่อนามาริ เพราะว่าเราได้เห็นภาพสเก็ตนะครับของไม่ใช่ภาพสเก็ตสิ เป็นภาพ concept art ของอนามาก่อน ซึ่งก็ตรงกับที่เราเห็นในตอนนี้นี่แหละ ซึ่งอนาเนี่ยมีแขนขาที่เป็นหุ่นยนต์หรือว่าใส่ชุดเกราะอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ส่วนภาพที่เราเห็นในโดราโดในภาพของ Sombra ที่ใส่ผ้าคลุมเนี่ยเราจะเห็นว่า ไม่ใช่อย่างนี้เลยครับ มันแตกต่างมากครับ มันค่อนข้างจะดูเป็นก้างๆด้วยซ้ำ และพอภาพที่มันออกมาดูแขนขาแปลกๆอย่างนั้นแหละครับที่ดูผอมๆอ่ะทำให้หลายคนเดาว่า Sombra น่าจะต้องมี skill ที่เกี่ยวข้องกับเงาอะไรสักอย่างนะ เพราะชื่อของเธอเป็นอย่างนั้นด้วย มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าจริงๆแล้ว Sombra กับอามาริเป็นคนละคนกันนะครับ แต่ นั่นก็เป็นแค่การเดาเท่านั้นนะครับ บางคนที่ฟังผมอยู่ตรงนี้อาจจะคิดว่าเฮ้ยผมกำลังแถเพราะว่าผมอยากให้อเลเจนด้าเป็น Sombra หรือเปล่านะครับ บอกตรงๆว่าก็อาจจะส่วนหนึ่งผมไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่นะครับ แต่ลองฟังที่ผมคิดอยู่ก็แล้วกัน ผู้คนที่ติดตาม Overwatch เนี่ยคิดมาตลอดว่า Sombra คือตัวละครที่มีเครื่องหมายสามเหลี่ยมกลับด้านอยู่ที่หน้า แล้วก็ใช้ scope เป็น sniper support นะครับ แล้วก็พอเราได้เห็น ภาพของไม่ใช่ภาพสิมันเป็นข่าวนะครับ ตามหนังสือพิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่หล่นๆอยู่ในด่าน แล้วมีชื่อของ Sombra อยู่ที่โดราโดครับ ในภาพนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นการใส่ผ้าคลุมนะครับ ซึ่งทำให้หลายคนโยงครับว่าภาพเนี้ยของ Sombra ที่เป็นแขนขาขี้ก้างใส่ผ้าคลุมเนี่ยครับ เป็นคนเดียวกันกับคนที่ใส่ผ้าคลุมแล้วมีสามเหลี่ยมที่หน้า ส่วนอีกอันนึงครับเป็นแฟ้มที่เราจะได้เห็นนะครับในโดราโดเช่นกันนะครับ คือเป็นแฟ้มของ Sombra แต่ไม่เห็นหน้าอีกอันนึงนะครับ เราไม่เห็นหน้านะครับ ซึ่งวางคู่กับ Soldier 76 จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่า Sombra และ Soldier 76 นั้นทำงานร่วมกัน ส่วนภาพที่เราเห็นหน้านะครับของตัวละครแอนนาเนี่ยที่มีสามเหลี่ยมอยู่ที่หน้าครับแล้วก็ตรงกับ scope ด้วยนะครับเราก็เฉลยออกมาแล้วว่านี่คือ Sniper Support ที่เราพูดถึงกันนะครับ ภาพนี้กลับไม่ได้อยู่ที่โดราโดแต่อยู่ที่ Temple of Anubis ซึ่งเป็นประเทศอียิปต์ เพราะงั้นครับที่ผมคิดอยู่ตอนนี้ก็คือแอนนาอามาริ ซึ่งเป็นแม่ของฟารานั้นอยู่ที่อียิปต์มาตลอดเลยนะครับ เธอไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลย ไม่เคย ใช้ชื่อปลอมเลยนะครับ ใช้ชื่อแอนนามาตลอด แล้วก็เพราะอย่างนั้นเราถึงได้เห็นแฟ้ม รูปเนี้ยของแอนนาอยู่ที่ Temple of Anubis ซึ่งในแฟ้มนั้นไม่ได้เขียนด้วยว่าเธอชื่อ Sombra ในขณะเดียวกันครับที่โดราโด ในทางของเม็กซิโกเนี่ย ก็มี Soldier 76 ซึ่งทำงานคู่กับ ผู้หญิงนะครับ จากที่ริปเปอร์เรียกว่าเป็นผู้หญิงนะ ว่าทำงานคู่กับ Soldier อยู่ในชื่อของ Sombra เพราะว่าเราเห็นข่าวที่วางอยู่ที่พื้น และสองคนนี้น่าจะเป็นคนละคนกัน แล้วก่อนหน้านี้ผู้คนก็ทึกทักกันเอาเองครับว่า Sombra ต้องเป็น sniper support เพราะว่าทีมสร้างประกาศออกมาว่าตัวต่อไปเป็น sniper support แล้วเราก็รู้จักชื่อของ Sombra แล้วเราก็จับมันมารวมกันนะครับ ซึ่ง สุดท้ายแล้ว Sombra ที่ทำงานคู่กับ Soldier 76 นั้นอาจจะไม่ใช่ sniper เลยด้วยซ้ำเพราะงั้นครับ เรื่องนี้ยังคงเปิดกว้างนะครับว่าตกลงแล้ว Sombra เป็นใครนะครับ เป็นความผิดพลาดของ คนที่คิดทฤษฎีมากมายออกมานะครับ มันแยกเป็น2ตัว ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ตอนนี้ผมมั่นใจมากว่ามันแยกกันนะครับ เราดูต่อไปครับว่า ถ้าอานาคือตัวละครนั้น แล้ว Sombra จะเป็นใครนะครับ สุดท้ายครับ ก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้เผื่อผมตกหล่นอะไรไปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปครับ กลับมาแน่นอนครับ เรื่องนี้กำลังพีคมากๆนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเขาเฉลยออกมาเป็นอานาอามาริ และดูเหมือนว่านั่นจะไม่ใช่ Sombra นะครับ ผมยิ่งติดตามเรื่องนี้หนักขึ้นไปอีกเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ